หนูก็ต้องหลังเขาเจ้าปล่อยแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะบอสโจกำลังลำเอียงแล้วตอนนี้ นี่ล่ะเห็นบ่เบิ่งอุ๋งอิ๋งดูเอาคือบ่ได้ออกมันบ่มันเข้าไปขนาดใกล้เปิดฤดูกาลนี่
สนามเป็นสิบ
น้องอุ๋งอุ๋งอิ๋งน่าจะได้ออกเพลงนะ เป็ดเพลงอย่างของก่อน อีนั่งปีนี้ คือยังเห็นบอสโจเว้าเรื่องเพลงหยังก็เพิ่นสิออกเพลงผู้ใดก็ชื่อผู้หญิงผู้หญิงไหม
พี่ชมพู่
อ๋อเพลงพี่ชมพู่จ้ะ
ชมพู่ชมพู่เออสิออก ออกมื้ออื่นติ
แม่นจ้ะ
อุ๋งอิ๋งมีเพลงออกบ่
หนูก็ต้องหลังเขาเจ้าปล่อยแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะบอสโจกำลังลำเอียงแล้วตอนนี้ นี่ล่ะเห็นบ่เบิ่งอุ๋งอิ๋งดูเอาคือบ่ได้ออกมันบ่มันเข้าไปขนาดใกล้เปิดฤดูกาลนี่
สนามเป็นสิบ
น้องอุ๋งอุ๋งอิ๋งน่าจะได้ออกเพลงนะ เป็ดเพลงอย่างของก่อนบอสโจเพลงหยังเอาเพลงหยังก่อนเพลงบอสโจไหม
ฮัก
ฮักสาวคาวแม่จ้ะ
สาว
นั่นบ่รักษาข้อแม่ของบอสโจของพี่ชมพู่ยังก่อน
หัวปลา
หัวปลากะงามโลก
เอาปากกามรวดอุ๋งอิ๋งไปใส่บัดอุ๋งอิ๋งไปใส่
อืมบัดเนี่ย
เออเห็นบ่อุ๋งอิ๋งไปใส่
อืมบัดเนี่ย
ดู
ต้องถามพ่อโจจ้ะ
เป็นเป็นตนาคิดอยู่เด้เพราะว่า
มีเพลงพี่ออมแอมอีกเด้
บุญน่ะยังอ้อมแอมอีกเอ้า ขนาดไปนำบอสโจซุมื้อซุมื้อเป็นหยังเป็นหยังอุ๋งอิ๋งคือไปอยู่หลังเขา อ่าบ่คิดนาทีข้อนี้
คือลำเอียงเลยตีคือลำเอียงแท้ตี
คิดอยู่จ้ะ
อืมบัดเนี่ย
คิดอยู่บ่นั่นล่ะ เพลงพ่อมีอยู่นี่เพลงพ่อมีอยู่
เมื่อ
เพราะมันจะมีแต่ค่ายพ่อโจเด้บอสโจก็มีแต่ว่าอันนี้ก็ค่ายน้อยๆดอกลากันเพราะใครมันอุ๋งอิ๋งไปอยู่นำนี่
อืม ปฐมกันมีให้ให้คือกันมันเถอะ
มีมีอยู่แล้วเพลงเพลงนั้นมีอยู่แล้ว
มี
แต่ว่า ก็อยากว่าอยากได้ยินคำจากปากลูกนี่แหละว่าอ่าคันบอสโจเพิ่นบ่เฮ็ดเพลงให้นั่นห่วย
มาทางพ่อก็ได้
ทางพ่อก็ได้บ่ได้บ่ได้ยากในเรื่องเพลงนั่น
ทางปฐม
คันบอสโจเฮ็ดเฮ็ดแต่โดนแล้วมันต่อไป
จ้ะ
เออเออ
ก็สิมาไว้รุ่นหมู่นี่มันสิทันกินเขาติ
เออ
บ่ล่ะ
เดี๋ยวหล้าขอคิดเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ ถ้าแม่น
อย่าไปคิดแหมเพราะว่า
พ่อ
ว่าหันก็ว่าสิรับปากว่าไปอยู่นำพ่อเนาะก็ว่าแต่บ่รับหลังบอสโจเนาะ
มารอบมารอบมาหันว่าสิไปอยู่น้ำอยู่
เออ
มารอบนี้คือมาถามอีกเลย
ยังสิมาถามนี่นั่นเห็นบ่
ไปจ้ะ
เออ ไปเลยบัดนี้
เออ
เห็นว่านั่นลูกเขาพร้อมแล้วนั่น
ต้อง พ่อโจพ่อโจว่าจั่งใด
มึงแย่งเอาตัว พศ
พ่อโจว่าจั่งใด
เออเอาพศเราเมาออกขนาดนี้จักเสือให้ว่าไดเนาะ เครื่องเพ่ง
เว้าต่อหน้าต่อตาบอสโจนั่นแหละคันเว้าให้คิดแล้วล่ะว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเพลงให้ลูกให้เต้าแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
คันบ่เฮ็ดนั่นสิจงไว้ให้เขาไว้หยังเขากำลังสิเกิดเขากำลังดีก็ต้องหนุนต่อไปตั่วแม่นบ่ล่ะบัดนี้นี่สิมาเอาบอสโจก่อนหมู่สิมาเอาชมพู่ก็สิมาอีกผู้ใดก็ผู้หนึ่ง
อืม
พี่ออมแอ
พี่ออมแอม
เอาแอมอีกคนสามชุดเออ
มค่ะ
อืม
สงกรานต์ก็บ่ได้ออกอีหล่ะ อืมอีหลี
เพลงพี่สิว่าโดนอีกจ้ะ
อืมโดนแล้ว
เออมาหนาอีก
มานะ
เพลงมาได้
มานะอีก
แล้วก็เพลง
อีก
แม่สุ
พูดน่ะ
วัดซิวโดนอีกโอ้
แม่สู้อีก
และอยู่สุดท้ายหมู่จ้ะ
อยู่ถ่ายหมู่ คิดเบิ่งดีๆเด้อนางเด้อ คิดเบิ่งดีๆเพราะว่า
พอสอสู่ค่าตัวไหวบ่ลูกเขากินหลายอยู่เด
โอ้ยบ่เจียงบ่เจียงดอกคันแม่น
้
เบอ
อุ๋งอิ๋งนี่บ่มีเจียง
ร์ คันในผู้นี้บ่เกี่ยงเลย
บ่มีเกียงเพราะว่า
นี่
อ่า
คิดจังไหนเอาบ่
ให้แม่นให้แม่นการ ให้แม่นก็พร้อมดื่มนะแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออให้แม่นแนวกินก็สิพร้อมกินแล้ว
พร้อมทาน
พร้อมทานพร้อมกินแล้วแม่นบ่ล่ะคือเฮ็ดไว้ดีแล้วบอสโจนี่เฮ็ดไว้ดีแล้วคั่วยังไม่ได้เรียบปรุงเรียบร้อยแม่นบ่ล่ะพร้อมดื่มมันเอาไว้พร้อมกิน
เพลงบ่เตรียมไว้ให้แล้วบ่เพลง
เรียบร้อย
คือว่าแต่งพร้อมไว้เพื่อว่าพ่อแต่งพร้อม
ไม่มีหมดล่ะเรื่องเพลงนั้นบ่อึดบ่อยาก เพราะมันมีแต่บอสโจได้อยู่นี่มันเป็นกระตักเพื่อนล่ะ
นี่
ค่ายค่ายยังก็พ่อค่ายยังก็
ประถมสายลมเย็น
นี่
อืม บ่ต้องห่วงดอกนะ
สวยแล้วบอสโจสวยแล้ว
ให้คิดเบิ่งคักหนึ่งบอสโจสอง พี่ ยังก็ที่สองหั่น
พี่ชมพู่
พี่
พี่
ค่ะ
ชมพู่
ชมพู่สาม
พี่ออมแอมจ้ะ
ออมแอมสี่
มานะ
มานะห้า
พี่ศิวดล
ศิวดลเออนี่ก็ฮอดเดือนเมษาแล้วศิวดลนี่
เด้อ
อันออมอันอุ๋งอิ๋งนี่สิบ่แม่นปิดวงพอดีดีนั่ง
ปิดวงพอดี
แม่นจ้ะ
คิดเบิ่งโลดว่าต่อไปถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อ
ฝากไว้ให้คิดว่าสั่นพอด่าว่าฝากไว้ให้คิดว่าสั่น
พ่อโจ
อืม
ช่วยเราเจ้าช่วยแล้ว
บ่ได้ช่วย เออพ่อเราโอ้
พ่อโจให้ลาไปดีบ่
หืม
เนอะ
นั่นแหล้ว
โอ้ถือว่า
ป้าพ่อเรามาเว้าออกปานนั้นน่ะ
ถือว่า
ลงค่าลมแล้วมันเป็นไง
มีคนที่ถือว่า คักอยู่ดิ
นั่นแหล้ว
ผู้นั้นก็อยากให้ไปอยู่นำผู้นี้ก็อยากไป
พ่อโจให้ลาไปบ่
นั่นแหล้ว
อยู่นำแหม ถือว่าคักอยู่ดิเพิ่นก็เห็นแววคือเขาเห็นแววนี่ดิ
นั่นแหล้ว
บ่ถึงอะไร
ลาให้ไปติดมาอยู่
เป็นจังได๋ล่ะบัดนี้
ไปไปติดไหม
เรียน